ผู้หญิงอาจไม่ได้แพ้แค่คำหวาน แต่เธอจะแพ้ให้กับสัมผัสที่ใช่ จากคนที่เธอไว้ใจ นี่คือ 7 จุดสัมผัสที่ทำให้เข้าถึงใจเธอ 1. ผม ลูบเบาๆ เหมือนคุณใส่ใจ ไม่เร่งรีบ 2. หลังคอ จุดที่ไวต่อความรู้สึก สัมผัสแล้วใจสั่น 3. หลังมือ การจับเบาๆ แทนความอบอุ่นและห่วงใย 4. เอว วางมือเบาๆ เวลาช่วยพยุงหรือโอบ จะทำให้เธอรู้สึกปลอดภัย 5. ใบหน้า การประคองแก้มหรือปัดผมออกจากหน้า บอกได้ว่าคุณสำคัญ 6. ต้นขาด้านนอก สัมผัสเล็กน้อย แต่สื่อถึงแรงดึงดูดที่ชัดเจน 7. ริมฝีปาก ไม่ใช่แค่จูบ แต่คือการสัมผัสอย่างรู้จังหวะ นุ่มนวลแต่เร้าใจ จำไว้นะ ไม่ใช่แค่แตะ แต่คือการสัมผัสด้วยความรู้สึก แล้วเธอจะไม่มีวันลืมคุณ